สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมา แจกสูตร ในการ ทำน้ำประปานี่แหละใช้สำหรับการรดต้นไม้นะครับ ก็รดพวกนี้ที่ผมทำอยู่ นะฮะ ที่ผมทำอยู่นี่แหละ ที่ว่าหลังจากที่เราประคองต้นติดปุ๊บ แล้วทำยังไงให้ต้นมัน โตเร็วแล้วน้ำยังไงมันจะได้มีคุณภาพสูงในการรดต้นไม้นะครับ คือ อันดับแรกเลย คือน้ำประปาเนี่ยอันนี้เป็นน้ำประปานะครับ ผมก็ต่อน้ำประปามาไว้นี่เลย แต่ว่าน้ำประปาเนี่ย มันมีคลอรีน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้เนี่ย ปกติเขาให้พักไว้วันหนึ่งนะครับ ให้เปิดฝานะครับ ไม่ต้องปิดฝา เปิดเพื่อให้คลอรีนเนี่ยมันระเหยออก นะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีของผมนะครับ อันนี้คือผมลดแล้ว มันก็เหลือปริมาณนี้ หลังจากนั้นผมก็จะใส่นี่นะฮะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง คือไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะช่วยอะไร มันก็จะช่วยในเรื่องของการแตกรากฝอยให้มันสามารถหาอาหารได้มากขึ้น แล้วก็ไอ้พวกเปลือกหรือลำต้นเนี่ยมันจะช่วยทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ มันก็ไม่ได้มากไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็นี่เลย หลังจากที่เราลดเสร็จ หลังจากที่เราใช้น้ำประปาในการลดเสร็จปกติเนี่ย เราก็นี่เลยครับ เทลงไป เทลงไปเลย เทเสร็จปุ๊บ ประมาณสัก อันนี้น้ำประมาณถัง 50 ลิตรนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เปิดทิ้งไว้ เปิดใส่เข้าไป นะฮะ เปิดให้มันกระจายตัวเงี้ย เปิดให้มันเต็ม ไอ้น้ำตัวนี้คือเตรียมไว้รดสำหรับตอนเย็น นะฮะ เปิดทิ้งไว้แบบนี้เลย คือหลังจากที่เรารดปกติเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ เปิดน้ำทิ้งไว้ให้มันเต็ม เหมือนเดิม ก็คือให้พัก คลอรีนไว้ประมาณ 1 วัน ความจริงไม่ถึง 1 วันอะแต่ว่าพูดง่ายๆคือให้มันระเหยออก นะฮะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราค่อยนำมาไปใช้งานปกติ นะครับเพื่อนนะครับง่ายๆครับไอ้ตัวนี้ก็เอามาแบ่งปันกัน ถ้าเกิดใช้น้ำประปารดมันก็จะมีคลอรีนเหม็นนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการหาอาหารให้มันเจริญเติบโตเร็วขึ้น หาอาหารได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับ นะฮะ ประมาณนี้เราก็ปิดไว้ ก็จะพามาดูในส่วนที่ มันใช้รดเนี่ยที่ผมบอกว่าผมประคองไว้ อันนี้คือประคองไว้นะฮะเนี่ยมันก็บางส่วนก็เริ่มโตแล้วเนี่ยฮะ ที่ผมบอกว่ามันแป๊บเดียวพอดีไม่มีเวลารดแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็ปลูกมาเมื่อวาน นะฮะ ผมประคองเสร็จครั้งเดียว อันนี้ก็ที่แรกมันโตๆเขาก็มาซื้อไปหมดแล้ว แป๊บเดียวครับเพื่อนๆประมาณ 3 สัปดาห์ นะครับ ได้ปล่อยเลย นะครับโอเคครับเพื่อนๆมีสูตรอะไรดีๆก็มาแบ่งปันกัน เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ไม่หวง อันไหนไม่ดีก็ชี้แจงได้แบ่งๆกันไปนะฮะ อันนี้ก็ใช้สำหรับรดตอนเย็น นะฮะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ประมาณ ไม่เยอะผมใส่ไปประมาณสัก ขวดM100 หนึ่งนะมั้งครับเมื่อกี้เนี่ยประมาณสักขวดM100 หนึ่ง นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม